สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เขยหล่าก็มาหาเยื้องเขียดพี่น้อง มื้อนี้อากาศฮ้อนก็เลยมาเยื้องเขียด เพิ่นว่าคันฮ้อนแล้วเขียดสิออก เขยหล่าก็เลยมาเยื้องเขียด เห็นแล้วพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ เขียดโม่พี่น้อง แต่กี้ว่าสิมากับบ่าวไคพ่อไก่น้อย นัดกันว่าให้มาชวน เพิ่นนัดเขยหล่าให้เขยหล่ามาชวน คันลูกนอน ลงมาพัดไก่น้อยยังบ่นอนพี่น้องเอ้ย คันกลางคืนแหละนอนนำพ่อ กลางเว็นแหละอยู่นำแม่ใหญ่ แต่กลางคืนน่ะต้องพ่อกล่อมนอน จั่งสินอนได้นะพี่น้อง ติดพ่อ ติดพ่อติดแม่ ก็เลยยังบ่นอน เพิ่นก็เลยให้เขยหล่าลงมาก่อน เขยหล่าก็ลงมาหาเยื้องก่อนพี่น้อง จักยามใดแหละเพิ่นสิได้ลงมา มื้อนี้อากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย จักบ่ได้มาเยื้องเหิงเลย จักสิได้เขียดส่ำใดเนาะ นี่พี่น้องเห็นเนาะ นี่ นี่ เขียดโม่พี่น้อง ตอนนัดกับบ่าวไคนะว่าสิเยื้องเขียดน้อยอยู่กาห้วย คันมาผู้เดียวนี่ก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ย เขยหล่าบ่กล้าลงไปเด้อห้วยผู้เดียว คันแถวไฮ่นานี่ยังพอมาได้อยู่ คันอยู่ห้วยก็โอ้ยยอมคือกันพี่น้อง บ่กล้าลงผู้เดียว ตอนนั้นบ่าวไคชวนลงไปเยื้องเขียดอยู่ห้วย มันสิหลายเพิ่นว่า ให้ลงมาชวน บ่ลงมา ลูกบ่ทันนอน ไปพี่น้อง ผู้เดียวก็เยื้องถ่าแถวไฮ่นานี่แหละ ลางเทื่อไก่น้อยนอนเร็วก็ พอไก่น้อยก็สิลงมาไว กระโดดเลยพี่น้องทางนี้ กระโดด กระโดดไปทางใดน้อ สวะมา มันหล่นหญ้าละ อันตอเฟืองยังหนาพี่น้องเอ้ย เห็นเขียดน้อยพี่น้อง เขียดน้อยก็เอา เขียดโม่ใส่ของ ส่วนเขียดน้อยนี้ใส่ขวดน้ำพี่น้อง เตรียมมาพร้อมเลย เขียดน้อยพี่น้อง บ่ได้ลงห้วยกะเยืองเอาตามไฮ่นาพี่น้อง นี่ เขียดน้อย มันแซ่บกว่าเขียดโม่อีกเด้พี่น้องเอ้ย เขียดน้อยนี่ คันโตส่ำนี่นะ เห็นบ่ อยู่หลืบอีหลีหลอ คันตาบ่ดี โอ้ บ่ได้กินเลยพี่น้อง เขียดน้อย อยู่ฮกขนาด แนวมันโตน้อยเนาะ อยู่แปนกะคือว่าหายาก เบิ่ง เบิ่งซะนุ่ม คือเห็นกระโดดอยู่พี่น้องพี่ เลี้ยวกล้องนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย มันเลี้ยวหายากขนาด เพื่อสะพอกินก็ โอ้ บ่แม่นของค่อยพี่น้องเอ้ย ตอเฟืองแน่ มันต้องเยืองตามห้วยส่วนหลายนะ คันเฮาเยืองตามห้วยนะ มันสิหลายกว่านี้ แล้วมันก็แปน โอ้ย กะยอกตีเราตีเต้าอยู่กะเอานำบ่ทันพี่น้องเอ้ย ฮกเกิน ตอเฟืองหลาย เขียดโม่พี่น้อง นี่ เขียดโม่ส่วนหลายก็อยากอยู่ตามขุม ยามนี่ เขียดโม่ เขียดโม่ เขียดน้อยตัวนี้ ทั้งเขียดโม่ทั้งเขียดน้อยเลยพี่น้อง เขียดโม่ใหญ่พี่น้อง ลงลัดทางลุ่มก่อน นี่พี่น้อง เขียดโม่ใหญ่ โอ้ ย่านบ่ได้พอแฮงพี่น้อง ป๊าด ใหญ่ขนาด ย่านมันโดดน้ำ อันนี้เป็นหนองปลาดำ ก็เลยย่านมันโดดน้ำ พี่น้อง รอเบิ่งตามแคมหนองปลาดำ เอาหมดพี่น้องเอ้ย เขียดโม่ เขียดน้อย กบ คันเห็นเอาหมด นี่พี่น้อง เขียดโม่ เออ ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง เมื่อกี้นี้อีซานมไล่กบโตบักใหญ่ โอ้ย เสียดายกันนะ คุบก็บ่ทัน มันแล่นลงน้ำ ชานมไปก่อน หรือมันไล่กบพี่น้องเอ้ย มาหาเยื้องนี่ คันบ่ย่านนี่บ่เป็นตาเอาหมามานำ แต่นี่เขยหล่าก็บ่ได้เอามานำเนาะ แล่นมานำหลัง มันไล่กบ บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย มันไปก่อน เห็นบ่ โอ้ เขียดโม่ตัวใหญ่ๆ แล้วมันไปไล่ก่อนเลย ไคอยู่เขียดโม่ตัวนั้นมันคาบได้ บัดกบตี้ตัวบักใหญ่ บ่คาบบ่ทัน โอ้ น้ำหนองป้าดำแห้งหมดแล้ว ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ โตนำแซวๆ เลย ทีมงานเฮาไปไล่หมด ทีมงานเฮาไปไล่ก่อน นี่ไปอีกแล้ว เสียดาย เสียดายพี่น้อง ป๊าด เขียดน้อยมันคือใหญ่แท้พี่น้องอันนี้ มันแม่นเขียดน้อยอยู่บ่ มันคือใหญ่แท้ ส่ำหัวโป้มือ ม่วนๆ พี่น้อง ม่วนๆ นี่ นี่หม่องฮูใส่เขียดน้อยพี่น้อง ใส่กระตุกเลย เขียดโม่ใส่ของเขียดโม่ เยื้องไปนำ ลุ้นไปนำ ว่าบ่าวไคสิได้ลงมาบ่ อยากลงเยื้องอยู่ห้วยแน่ แต่บ่กล้าพี่น้องเอ้ย คันผู้เดียว คันมีหมู่นะกล้าลงอยู่ เยื้องไปนำ ลุ้นไปนำ นี่ แหแท้ อ้าว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว ผู้ไผกำลังย่างลงมา คันสิแม่นบ่าวไคเด้พี่น้องเอ้ย แต่ลงมาเสียงเถียงป้าดำ น่าสิแม่น หาเอาถ่าเฮาก็ได้ เขียดโม่นี่ เก็บเขียดโม่ เก็บเขียดหยัง เอาไปหมดพี่น้องเอ้ย โอ้ พอมีอยู่พี่น้องเขียดโม้ ตัวน้อยตัวใหญ่สลับกันไป เฮามาเบิ่งแหน่ ชานมมันไปทั่วหมดเลย กบก็มันก็ทั้งชานมทั้งหมี สิได้กินบ่เนาะ เลาะทั่วหมดเลย พู้น ยังกะโตนน้ำหมดแล้ว คันบ่มานำผัดบ่อยากคัก มานำก็บ่อยากคัก มานำผัดไล่กบโตนน้ำ เขียดใหญ่ก็โตนน้ำหมด ไล่มาเข้าของพี้ มันพากันไล่หนีหมด โอ้ย โอ้โห เห็นตัวใหญ่ๆ นี่ เกือบบ่ทัน ทีมงานไปก่อนไล่ โอ้ โอ้ กบโตนน้ำ นี่พี่น้องมาเลย บ่าวไข่มาเลย ลงห้วยเฮาบัด เสียงหยังเบิ่งเบิ่ง เสียงกบบ่พี่น้อง เออ เสียงกบบ่หรือเสียงหยัง บ่ได้อัน ฮ้องอยู่คือเสียงกบพี่น้องนะ เอี้ยวๆ อยู่คือหยังกิน บ่ได้มีเสียมเนาะ นี่ออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ กบอีหลีพี่น้อง ออกมาแล้ว เกือบบ่ทัน ไปแล้วพี่น้อง ป๊าด กบ เกือบบ่ทัน บ่คิดว่ามันสิออกมาให้พู้น เยื่องเข้าไปน่ะเห็นกะปูอยู่กะในพู้น บ่คิดว่ามันสิออกมาพี่น้อง หมานขนาดเลย ปุ๊ดออกมา ป๊าดโธ่ ในฮูก็ออกมาให้ หมานคักหมานแน่ มีเขียดพร้อมเข้าในฮูตัวนี้ นี่กระโดดไปซ้ำ ขวัดบาดเดียวหนึ่ง ป๊าดพี่น้อง นอกจากแซ่บแล้ว สีก็งามอีกพี่น้องเอ้ย นี่ สีส้ม งามอีหลี ขุ่นพร้อมพี่น้องนี่ นอกจากแซ่บแล้วสีก็งาม ป๊าดโต เบิ่งคักๆพี่น้องนี่ สีงามขนาดเลย อันนี้มันบ่แม่นเขียดน้อยแล้ว มันเขียดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โตใหญ่อีหลี นี่เขาจั่งว่าเขียดน้อยเนาะพี่น้อง นี่ เขียดน้อยคันแนวนี้ เมื่อกี้นี่เขียดใหญ่ หยัง เห็นกบหรือเห็นเขียด พี่น้อง เขียดขาเงินพี่น้อง เขียดขาเงินขาคำ โตที่กระโดดไกลที่สุดของตระกูลเขียดบ้านเฮา อันนี้แหละพี่น้อง มันก็พ้นขึ้นมาจากดิน อ๋อ ตัวใหญ่อีหลี งามๆ โอ้ โอ้ย ใหญ่คักพี่น้อง ใหญ่คัก พาไปเบิ่งบ่าวไข่ก่อนพี่น้อง เยื้องแต่ไฮ่เก่าตั้งแต่ลงมา ยังบ่ย้ายไฮ่อยู่ เขียดหยัง ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นหมานหยัง คือเยื้อง 20 นาทียังบ่ไปอยู่ เขียดหยังเดี๋ยวนี้นะ เขียดโม่
เขียดน้อย ลงห้วยบ่
โอเค ใส่ โอ้ เขียดโม่ก็มีแต่ตัวใหญ่เนาะ เอาแต่ในนี้
เออ
ไป
ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่ เตาะหาดูพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่มันมีมันก็กระดอนเนาะ คันซาแต่เฮาแต่คราวยังน้อย พ่อแม่พาไปนี่ห้วย เห็นอันแถวไฮ่แถวอันห้วยนี่เด้พี่น้อง มันสิหญ้าหลาย เอาไฟจูดโลด แตบโคบๆแนวนั้นน่ะ แต่มันหลายอีหลีแต่เก่าเนาะ คู่มื้อนี้บ่ปานใด ลงห้วยบ่ ไปพี่น้อง ลงเบิ่งอยู่ห้วย ไปหา โอ้ เขียดโม่พี่น้อง ไปให้ทีมงานไล่ให้เบิ่งดูอยู่ห้วย
ยังลงต่ำ
เออ บ่ได้มาเยื้องเฮิงเพิ่นว่า หมุนไปหมุนมาอยู่คือว่าทางพู้น มองเห็นไฟคนแน่ บ่ได้มาเยื้องดนพี่น้อง เออ พอวนไปวนมาแต่หม่องเก่าเลย อยากลงก้ำ อยากลงที่เลย น้ำเฮาก็บ่ได้มาตักเหิงเลย มันยังมีอยู่บ่ ป๊าด โตมันคือฮกแท้ มันสิเห็นอยู่บ่เขียด
เขียดน้อยนี่ เต้นอยู่นี่
เต้นหลายบ่ เออ คือเอาก่อน แต่แนวนี้แล้วใบตองมันหลายเนาะ คันอยู่ห้วยพัดแต่ว่ามี
นี่เขียดน้อยนี่ นี่ นี่
เห็นบ่ โอ้ เขียดน้อยหรือเขียดใหญ่
เขียดน้อย
คือโดด โอ้ โอ้ พี่น้อง คักแล้ว ตัวเดียวกันบ่
สะใบตองก็เต้นดองขึ้นหาเจ้าเลย
สะมา มีอยู่ โอ้ย มันอยู่ลุ่มพู้น ตะไคร้
พากันไล่พวกขี้เกียจมากัน
มาไผ
ซะน้องกับอีนี่นะ
เบิ่ง เบิ่ง สิไปเบิ่งมันก่อน เบิ่งเด้อ ใส่ โอ้ มันก็สิไล่เขียดโม่แล้ว ผู้ ไปหมดแล้วเขียดโม่นะ บ่ได้กินดอกพี่น้อง อีนมกับอีหมี ไล่หมดเลย โอ้ คือพี่น้อง คือกว่าอยู่อันไฮ่นาอยู่ แต่ว่าต้องเตะหาแล้วฮกกะเนาะ
ไม้แล้วเขี่ย
เขี่ยเอาเนาะ เห็นว่าเขียดน้อยก็บ่แม่นสิซ่าเด้อ อากาศมันฮ้อนแล้วมันออกเนาะ มันบ่คืออากาศหนาว ใส่น้ำเฮานี่ โอ้ มันก็ยังหลายอยู่ คิดว่ามันสิหมดแล้ว มันบ่ได้หมดแล้วผู้
หลายคุยอยู่เด้
ฮะ
ยังได้หลายคุยอยู่เด้อวะ
เออ เขามาตักก็ได้หลายผู้อยู่แล้วพี่น้องผู้ นึกว่ามันสิหมดเลย ขออนุญาตไปกินก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง ของเขยหล่าเขียด ได้ประมาณถ้วยหนึ่ง เขียดน้อยเนาะ ได้ประมาณถ้วยหนึ่งพี่น้องนี่ ถือว่าได้หลายเติบอยู่พี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งเขียดโม่ เขียดโม่ก็ได้หลายเติบพี่น้องนี่ แล้วก็ได้กบตัวหนึ่ง ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว พาไปเบิ่งของบ่าวไข่พี่น้อง
แฮงคัก
อันนี้ของ พ่อน้องไก่พี่น้อง กะปูคายบ่เนาะ ป่ะ เมือ
นอนในวัง เดทางทาง
อันในหม่องอันกอไผ่ขึ้นใส่นาเจ้านาบักดำเนาะ มันแห้งดี มื้อใหม่ก่อนมันเดิกเลย 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง สิได้เมือแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาเลยพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเขยหล่า ไปแล้ว สบายดี